สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมช่อง Gx Too นะครับผมได้ห่างหายจากการถ่ายคลิปไปโอ้โหเกือบเดือนนะครับทุกคน นะก็ ทุกคนก็อย่าเพิ่งลืมผมนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมากันยังผาดำพี่ นี่ที่เขาชื่อว่าผาดำก็คือ เห็นไหมพี่ มันจะมีหน้าผาตรงนี้เป็นสีดำๆนะครับดู
อยู่มุมสูงนะเห็นสีดำ
แล้ววิวนี้คือแบบมองไปสุดลูกหูลูกตาครับ ที่ทุกคนเห็นหมอกตอนนี้ก็คือฝนกำลังจะมานะ วันนี้มากับเพื่อนทีด้วยนะครับ
สวัสดีครับก็เพื่อนสอนเนี่ยหายไปอาทิตย์หนึ่งความนี้หายไปเดือนกว่า <laughs> ก็ติดปัญหาหลายๆอย่างครับผมก็กลับมานะพี่ๆนะก็ฝาก กลับมาติดตามด้วยนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมากับเพื่อนสอนนะเพื่อนสอนพามาตรงนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาถึงตรงนี้นะแต่ก็รู้ว่ามันมีสถานที่ตรงนี้นะแต่ยังไม่เคยมานะแต่นี่ก็ครั้งแรกแล้วก็เปิดฉากประเดิมด้วยฝนนะผมพายุน่าจะเป็นพายุนะพี่
ฝนกำลังจะมาครับทุกคน
ๆข่าวโบ๊เลย
เดี๋ยวพาทุกคนมาดูแคมป์ของเรา เรากางไฟชีส2ผืนครับตรงนี้กับตรงนี้ก็ผูกเปตรงนี้คนหนึ่งแล้วก็ขวางไปตรงนี้คนหนึ่งก่อไฟตรงนี้นะครับผม
อ๋อเลยต้องไม่พูดให้คนเลยนะเพื่อน
ก็เพื่อนทีเนี่ยเจอเห็ดโคนไว้เมื่อกี้ เดี๋ยวเรา
ก็มานั่นแหละมาเจอกลางทางอ่ะไม่ได้เจอมันอยู่กลางทางเดินเลย
เดี๋ยวเราจะไปขุดเห็ดโคนกันครับทุกคน นะที่หลับที่นอนของเราก็พร้อมหมดแล้ว
พร้อมแล้ว
นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะประกอบอาหารกินกันที่ตรงนี้ด้วย ด้านล่างมีลำธารด้วยนะทุกคนนะได้ยินเสียงน้ำไหลปะ ไปครับทุกคน ไปดูเห็ดโคนกันนะ เห็ดโคนสวนผึ้งบ้านเรา โอ้นี่มีจอมปลวกด้วย ทีเราลองหาดูอีกสักแป๊บเพื่ออาจจะเจออีกสักหมู่หนึ่งนะ
ได้ เดินหาได้แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่เห็ดโคนนะมีเห็ดพวกเห็ดน้ำหมาก
ใช่
อะไรพวกเนี้ยเห็ดละโงกอะไรพวกเนี้ย พูดถึงนะถ้าอยู่มุมสูงๆนะพี่สวยมากนะน้ำหมาก ที่ชาดำเนื้อหน้าจริง
นี่ เห็ดโคนสวนผึ้ง ถ้าเรา
มา เจอเร็ววันนี้นะสวยอะ
ถ้ามาพรุ่งนี้นี่น่าจะเน่าแหละที
ไม่น่าจะข้ามคืนหรอกเพราะว่าโดนฝนเสร็จแล้วก็พวกแมลงมาแทะอันนี้ก็แห้งนั่นน่ะหัวมันแห้งเนี่ยหายไปหัวดอกหนึ่ง
เดี๋ยวผมเดินดูสักหน่อยหนึ่งถ้าไม่มีก็ขุดตรงนี้เอากลับไปทำกินกันละ
เฮ้ย ใครมาย่างไงแล้วลืมวะ พอดีได้ใช้งานมาเพื่อน
ได้ใช้ เพิงหินอันนี้ครับทุกคน มีรูด้วยนะ รูสัตว์อะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าพวกสัตว์ป่าเนี่ยสามารถเข้ามาหลบฝนได้นะมันเป็นเพิงแหงนออกมานะ หินก้อนเนี่ย เอ๊ะอะไรขาวๆนี่ เห็ดพี่ เห็ดไม่สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้ แสดงว่ามีตัวอะไรเอามามันมา ดูดิ ยังมีรอยแคะ อาจจะเป็นกระรอกหรือกระต่ายพี่นี่รอยแคะของสัตว์ป่า จริงๆเห็ดโคนไม่ใช่ ไอเห็ดน้ำหมากพวกนี้มันไม่สามารถไปอยู่ตรงนี้ได้ นอกจากสัตว์ป่าคาบมา อาจจะเป็นรูของเขานี่รูสัตว์ป่า สัตว์ป่าคาบมากิน มันขึ้นตรงหินไม่ได้หรอก ป่าตรงนี้ก็เป็นป่าเต็งรังครับ อันนี้เหมือนจะเป็นตะไคร่ หรือว่าน้ำซึมออกมาจากใต้หิน นี่ น้ำซึมออกมาจากใต้หินนะ ดูดิ ป่าเต็งรัง ต้นไม้ต้นนี้ดูก็โค้งเข้าไปนี่ ทุกคนครับตอนนี้ผมมาเจอต้นผักหวานป่า นี่คือต้นผักหวานป่านะครับนี่ แต่ว่ายอดอ่อนๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นใบแก่นะ มีผักหวานมีเห็ดโอ้อุดมสมบูรณ์อยู่นะตรงนี้ นี่ผักหวานป่านี่ ผักหวานป่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นะหน้าตาเขาจะไม่เหมือนกับผักเลียงนะผักเลียงก็อีกแบบหนึ่งใบผักหวานป่าก็อีกแบบหนึ่งนี่ต้นนี้ เอ้ยต้นนี้ดิ นี่ ผักหวานป่านะนี่ ผมเจอมา2ต้นแล้วนะ รู้จุดแล้ว2ต้น นะครับ เดี๋ยวถ้าผักหวานขึ้นเราก็สามารถมาเก็บได้ เรารู้จุดรู้แล้วว่าต้นเขาอยู่ตรงไหน ไอ้ผักหวานนี่มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับทุกคนนะมันไม่มีใครมาปลูกไว้นะครับ ไปเดี๋ยวกลับไปช่วยเพื่อนที ประกอบอาหารกินกัน เพื่อนทีน่าจะขุดเห็ดไปแล้วแหละ อ๋อ นี่เห็ดน้ำหมากพี่ นะครับ สามารถกินได้นะพี่นะเห็ดชนิดนี้ ใครเจอในป่ารู้ไว้เลยว่ากินได้นะ นี่ แล้วผมจะให้ดูอีกบางอย่าง นี่เขาเรียกว่าเป็น ขี้ไม้พี่ยางไม้นะครับ นี่ ทุกคนรู้ไหมว่าเอาไปทำอะไรได้ นี่เขาเรียกว่าเป็น ยางไม้พี่ ยางไม้เขาไหลลงมากองกัน จนมันแข็งอ่ะ ไอ้พวกนี้มันอยู่ได้เป็น ร้อยปีอ่ะพี่ผมว่ามันกลายเป็นฟอสซิลได้นะครับผม นี่ มันแข็งปัก กลายเป็นหินกลายเป็นหยกได้เลยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะเอากลับไปเผาไฟไฟติดดีมาก นะครับ โอเค ไป
เพราะว่ามันโดนพวกหนอนแต่ เนี่ยพวกหนอนนะแต่ว่ามันก็กินได้อยู่
ถ้ากินไม่ได้ก็เอาเท่าที่กินได้ก็ได้นะทีนะ
นั่นมันกินได้เนี่ย พูดถึงไงถ้าช้ากว่านี้ก็คือกินไปได้แล้ว
เพื่อนทีเก็บเห็ดละ
ต้องไปล้างน้ำหน่อย
ฝนมาปล่อยๆแล้วนะทีนะ
มาแล้วดิ
ไปกลับแคมป์กันดีกว่าเรา
ลมเมื่อกี้นี่ power bank กระแทกกับก้อนหินต่อไหม เนี่ย ใส่ชุงใส่ชาร์จอย่างนี้ไม่ซักนะ กูคิดว่ามึงจะเอาไอ้รุ่นที่มันเป็นแท็กซี่อะ มันใช้ง่าย
นี่ครับทุกคน นี่ก็คือยางไม้ที่ผมเก็บมาเมื่อกี้นะครับ ยางไม้นี้เราถือว่าเป็นเทียนนะพี่คิดซะว่ามันเป็นเทียนนะ ก็ถ้าใครมาเข้าป่าก็เอายางไม้เนี่ยจุดไฟได้มันก็เหมือนกับเทียนนั่นแหละ โอเค ตอนนี้เราย่างปลาครับ แล้วก็แหนมนะ
หมูยอเพื่อน
หมูยอเหรอที
หมูยอเลย
วิวด้านหลังเพื่อนทีนี่คือสวยมากครับ
แล้วได้แบบหล่อไหม
คนก็หล่อวิวก็ดี
อืม
นี่เราผูกเปกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วครับทุกคน
มันฝนมันมาแบบแค่แบบเหมือนลมมันพัดมาอะ
อืม
แป๊บเดียว
มาดูวิวกันเต็มๆดีกว่าเนาะ หมอกเมฆนะครับผมดูดิ คือแบบบรรยากาศสุดยอดมาก
โอ้เป็นนี่เป็นคลื่นเลยนะ
อะไรนะที
หมอกเป็นคลื่นเลย
เออใช่
หมอกคลื่นเป็นคลื่นเหมือนคลื่นทะเลอ่ะ
บรรยากาศสุดยอดมาก
อืม
เนี่ยปีใหม่อะที พาแฟนมาฉลองที่นี่ก็ได้นะ
แฟนมีที่ไหนแล้วไม่มี
อ๋อ โสดอยู่
โสดโสดสนิท
ใครสนใจก็ ทักไปหาเพื่อนทีได้นะครับ นะสาวๆคนไหนสนใจ
อย่ามาสนใจผมเยอะเลยขอร้อง
อากาศสดชื่นบริสุทธิ์มากครับ
สุดยอด โอเค ถ่ายดิ ถ่ายได้ถ่ายข้อเองอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้
ก็ทุกคนครับตอนนี้มีสมาชิกมาเสริมนะ นี่ก็เพื่อนพุทธนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
พุทธชื่อช่องอะไรนะพุทธ
พุทธตำรวจบานนะครับ
พุทธสำรวจป่านะครับนะทุกคนก็เข้าไปติดตาม เพื่อนพุทธช่องของเพื่อนพุทธได้นะครับผมพุทธสำรวจป่า นี่ ตอนนี้เราย่างไก่ย่างหมูกินกันครับทุกคนนะพี่ชัยก็กำลังทำแกงป่า นะครับ เพื่อนเบสนอนสบายเลย
อ่องโปรครับ
รอรับประทาน
ใช่ที่เขาเรียกว่าอ่องโปร
สอบไม่มีรสชาติเค็มหรอวะ
ใส่เกลือพี่
มี ใส่เกลือไหมล่ะ
อืม
แล้วพี่จะใส่ใจไหมอะ
มัน มีแต่ชูรส น้ำตาล
ไม่มีเกลือ
อืมอันนี้เกลือใช่ป่ะ
เกลือพี่
เทหมดเลยพี่
ตอนนี้เพื่อนที่ออกไปทำธุระนะครับผมออกไป ปวดท้องหนักนะครับเดี๋ยวก็กลับมานะ ก็ผูกไปตรงนี้ตรงนี้กันอีก
เฮ้ยไม่หมู
มันพุ่งไงมันไม่ได้กระจาย ให้เข้าไว้อย่างเงี้ยแล้วสูตรอย่างนี้พี่เปิดสูตรยัง
ยัง
เปิดสูตรหรอวะ
ยัง
ยังอ่ะ
ระวังนะที ว้าวกับข้าวของเราครับทุกคนนี่
เข้าได้เหรอ เข้าได้แต่ว่าพี่มันต้องพี่ต้องเอา
มีแต่เมนูอร่อยอร่อย
เพราะ
ว้าว
อย่างนี้ได้ไงมันจะได้แบบ
แค่นี้นะ
หมูไก่พี่ก็ไก่ เอาอิ่มๆเลยนะเบ็ดนะวันนี้
จ้ะ
ว้าว
ว้าว
มา
ของแท้
หมูนี่ไข่
เอาว่ามันทั้งนั้นเลย
ยาก
เนี่ยไก่มาเป็นตัวนะผมเพื่อนเบ็ดจัดให้นะ
ของแท้
ยิ่งของแท็บนี่นะตอนนี้ หิวนะ
แซ่บอร่อย
แท้จริง
กินข้าวกับมือนะพี่
อืม
นี่ถ้าเป็นแบบช่วงแบบเช้าๆอย่างเงี้ยนะกินนั่งกินกาแฟแล้วมองไปฝั่งนั้นนะ
คุณมีไง
ผมก็รอดูชมบรรยากาศนะเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาผาดำนะ
เดี๋ยวให้น้องทีไปตามบ้องกาแฟมา
ได้หมดนะ
ตรงนี้ลำธารนะ
จังหวะหิวนี่มือใครยาวสอยได้สอยเอา
เอาเถอะ
สาวได้สาวเอาเลยนะพี่ชัย
เป็นไทยโสดอยู่นะ
สุดตีนจริง
เอาอันนี้ปะอร่อยไง
อ๋อ อร่อย
อืม เกิดบ้านน้องเบนไม่อร่อยว่ะ
แบ่งของแทนไหมพี่
ข้างหลังต้อง บ่อยๆแล้วนะ
อาทิตย์หน้าวันเดิมนะ
ผมมา ผมบางทีผมก็โผล่มาคนเดีย้ว
วันศุกร์ก็ได บางทีผมไปส่งลูกไปโรงเรียนพี่
ไอ้มาเข้าโรงเรียน เหรอ
ใช่อยู่อนุบาลหนึ่ง
เดี๋ยวทำตัวดีๆนะ ไม่นอก
แต่พี่ไทย อร่อยจ้า
เดี๋ยวข้างหลังเรามาอีกนะทีนะ
มา
มากันให้หมดเนี่ยแหละ
ลงดิ
ชวนใครมาแล้วชวนมาแล้ว
วันไหนดี
ท่านวัดเนี่ย
ชวนลูกพี่หนุ่มมามั่งดิ
ผมลูกพี่หนุ่ม น้องวิวก่อนนะ
ลูกพี่กูไม่ได้บอกลูกของ
อ๋อ
ตาเลือกแล้วมึง
กูบอกลูกพี่ลูกพี่ที่แปลว่าหัวหน้า
อ๋อนึกว่าลูกพี่หนุ่มตาเลือกนะอย่าไปเล่นลูกเขานะที
ตาเลือกนะกูบอก
ไม่เล่นหรอก
คนคนนั้นเจ้าของแท้
จะไปเล่นลูกเขาทำไมวะ เล่นลูกคนอื่นด้วยวะไม่ใช่นะ
มึงไปยุ่งลูกพี่หนุ่มนี่มึงโดนจับนั่งยางนะเว้ย
ไม่ใช่คลิปเราสอง
โหดนะ
พี่สิไม่แซวแรงค่ะ
อะไร ไอทีมถ่ายคลิปอยู่
ตอนนี้ทั้งบนทั้งลมทั้งฝนนะครับได้เทลงมาครับทุกคน ได้ป่ะเบ็ด
มาอย่างนี้แล้ว
ได้มัดไหมครับ
อ๋อให้มันอยู่อ่ะ
โอ้ฝนตกหนักมากครับทุกคนตอนนี้หนักฝนตกหนักตอนตี 3สดสดจริงพี่ ฝนตกไม่พอนะครับผมลมมาด้วยนะครับ ลมแรงด้วย
นะ ลองหัวไม่
Hello bro, see you again. What?
อืม
เขาตั้งกล้องอยู่
น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยขาดไม่ได้เลยเพื่อนที
อืม
นะต่อให้ฝนตกลมแรงแค่ไหนก็ต้องจิบ
อืม อืม
ตอนนี้ก็เบาลง หน่อยแล้วครับทุกคนครับเมื่อกี้เนี่ยโหทั้งลมทั้งฝนนะ ยิ่งเราอยู่บนยอดเขาแบบนี้ด้วยนี่ มันก็แรงนะครับผมนะคูณ2คูณ1อะพี่
ได้
นะครับ
ตายกูเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยระวังนะ
มันจะส่งตังค์ด้วย จะบอก มันกลัวมันจะผ่าไม่เท่ากันเหรอ
เออกูสุดท้ายมันไม่กูใช่ไหม
อ๋อมันผ่าไม่เท่ากันไม่เป็นไร
ฝนตกตอน ตี 2ตี 3พี่ โอ้โหดูน้ำดิ ไหลเป็นทางเลยครับ โอ้น้ำไหลแบบนี้นี่คือไหลเยอะนะฝนตกหนักนะครับ
เอาแก้วน้ำมา ไม่ต่อแก้วน้ำเนี่ย ขวดน้ำ
ทีนี้คึกทั้งคืนอ่ะ
ไอ้ซ่าไอ้ทีกูบอกให้มาเอาขวดน้ำให้กู
ไม่นอนอ่ะ
แล้วน้ำไหนอีกอะ
นี่ไง เสียบเหมือนเดิมอะเสียบเป็นเปล่า
เอ้า
เดี๋ยวเสียบที่ข้างหน้าก่อน
เดี๋ยวมันถนัดเลย
ที ได้ของดีเลยคึกทั้งคืนอ่ะพี่
อะไรวะเนี่ย ไม่เคยแช็คคนนี้
Hello bro what
เบลอเล็กเดียว
นั่นน่ะแก้วนั้นน่ะ แก้วนั้นน่ะเอาแล้ว เนี่ยตกท้องช้าง
ก็ต้องเอาเชือกเอาอะไรมาผูกกันนะครับผมไม่งั้นเนี่ย น้ำจะไหลลงต้นไม้แล้วก็ซึมเข้าเชือกเปมาโดนเปเรา
น่าต้องคุมแบบนั้นน่ะเออเพราะเวียดนามไม่ไหลแล้วน่ะ
นะของผมนี่ก็คุม กับถุงไว้ชั้นหนึ่ง
น้ำไม่ได้จะตกตรงนี้
เป็นไงพุทธเริ่มหนาวยัง
หนาวมากเลยครับ
หนาวนะ พี่ชัยก็นอนสบายนะครับผม ตอนนี้พวกเราก็ได้ตื่นมาดูทะเลหมอกครับทุกคน ว้าว เดี๋ยวถ้าพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยหมอกจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะ หมอกจะขึ้นเต็มตรงนี้ไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้เบสแล้วก็ เบสแต่ยังไม่ตื่นแต่ทีไปเข้าห้องน้ำครับทุกคน ชุ่มฉ่ำมากครับบรรยากาศ เมื่อคืนฝนตกหนักมากครับทุกคน เช้านี้ผมก็นำภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาให้FC ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม ก็เดี๋ยวอีกสักพักเราจะเก็บข้าวเก็บของเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ นะใครชื่นชอบคลิปนี้พี่ฝากขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหนรอติดตามชมกันครับผม นะโอเคบ๊ายบายครับ